สวัสดีครับ เคยตั้งคำถามกันเล่น ๆ ไหมครับว่า เวลาที่เราพูดถึงการสร้างคนดีในโรงเรียนเนี่ย มันมีวิธีการที่เป็นระบบจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกคู่มือฉบับทางการจากกระทรวงศึกษาธิการกันเลยค่ะ กับเรื่องที่เรียกว่า คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มาดูกันครับว่ากรอบการทำงานที่ว่าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นี่แหละครับ คือคำถามใหญ่ที่นักการศึกษาทั่วโลกก็พยายามหาคำตอบกันอยู่ คือนอกจากการสอนความรู้ในตำราแล้วเนี่ย เราจะสร้างพลเมืองที่ดีขึ้นมาในระบบโรงเรียนได้ยังไง ซึ่งเอกสารที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ ก็คือความพยายามของประเทศไทย ในการตอบโจทย์ที่ท้าทายมากๆ ข้อนี้ครับ คือเรื่องทั้งหมดนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ครับ ซึ่งตรงนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ เลยนะ เพราะเป็นครั้งที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศออกมาอย่างชัดเจนเลยว่า การศึกษาไทยจะไม่ได้มุ่งเน้นแค่เรื่องความเป็นเลิศทางวิชาการอีกต่อไป แต่ต้องสร้างคนที่สมบูรณ์พร้อม ทั้งความรู้และคุณธรรมไปพร้อม ๆ กัน เป้าหมายสูงสุดของหลักสูตรนี้เลยนะครับ ไม่ใช่แค่การสร้างนักเรียนที่เก่ง หรือทำข้อสอบได้คะแนนดี แต่คือการสร้างมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบในคนคนเดียว คือเป็นคนที่มีทั้งความรู้ ความสามารถ แล้วก็เป็นคนดีมีคุณธรรม และที่สำคัญมากๆ เลยก็คือ สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นี่แหละครับ คือการมองการศึกษาแบบองค์รวมของจริง แต่ปัญหามันก็เกิดตรงนี้แหละครับว่า แล้วเราจะวัดสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้อย่างคุณธรรม หรือความเป็นคนดี ให้มันออกมาเป็นมาตรฐานเดียวกันได้ยังไงล่ะ จะใช้ไม้บรรทัดอะไรมาวัด นี่คือโจทย์ที่ยากมากๆ และมันก็นำไปสู่กรอบการทำงานที่เรากำลังจะมาเจาะลึกกันนี่แหละครับ เอาล่ะครับ มาถึงหัวใจของเรื่องทั้งหมดกันแล้ว นี่คือคำตอบที่ภาครัฐเขาให้กับความท้าทายเมื่อสักครู่นี้เลยครับ และคำตอบนั้นก็คือ การกำหนดคุณลักษณะสำคัญออกมาทั้งหมด 8 ข้อ ที่เปรียบเสมือนเป็นพิมพ์เขียวสำหรับเด็กและเยาวชนทุกคนที่อยู่ในระบบการศึกษาของไทยครับ และนี่ก็คือหน้าตาของคุณลักษณะทั้ง 8 ข้อครับ ไล่ไปเลยนะ รักชาติ ศาสนากษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และข้อสุดท้ายคือ มีจิตสาธารณะ ใช่แล้วครับ ทั้ง 8 ข้อนี้เลย คือแกนหลักของการพัฒนาคุณธรรมในโรงเรียนทั่วประเทศ ทีนี้จุดที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆ ของเอกสารฉบับนี้ มันอยู่ตรงนี้ครับ คือการเปลี่ยนไอเดียที่มันเป็นนามธรรมมากๆ เนี่ย ให้กลายเป็นสิ่งที่วัดผลได้จริงๆ อ่ะ เรามาลองเจาะลึกกันที่ข้อแรกเลยดีกว่า สำหรับข้อแรกนะครับ รักชาติศาสน์กษัตริย์ นิยามอย่างเป็นทางการเป๊ะๆ เลยก็คือ คุณลักษณะที่แสดงออกถึงการเป็นพลเมืองดีของชาติ ธำรงไว้ซึ่งความเป็นชาติไทย ศรัทธายึดมั่นในศาสนา และเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้าให้พูดง่ายๆ ก็คือ การแสดงออกถึงการเป็นพลเมืองที่ดี และยึดมั่นในสถาบันหลักของชาตินั่นเองครับ และเพื่อให้มันวัดผลได้จริงๆเนี่ยนะครับ ภาครัฐไม่ได้แค่กำหนดนิยามขึ้นมาลอยๆ นะ แต่ได้แตกย่อยแต่ละคุณลักษณะออกมาเป็นพฤติกรรมบ่งชี้เลยค่ะ คือเป็นพฤติกรรมที่ครูสามารถสังเกตเห็นได้ และให้คะแนนได้ทันที และนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ ลองดูตารางนี้นะครับ นี่คือเกณฑ์สำหรับเด็กป.1 ถึงป.3 ในเรื่องการเป็นพลเมืองดี จะเห็นเลยว่าพฤติกรรมง่ายๆ อย่าง การยืนตรงเคารพธงชาติ ถูกแบ่งระดับคะแนนไว้อย่างละเอียดมากๆ ตั้งแต่คะแนน0คือไม่ยืนตรง ไปจนถึงระดับ 3 หรือดีเยี่ยม คือไม่ใช่แค่ยืนตรงแล้วร้องเพลงชาติได้นะ แต่ยังต้องอธิบายความหมายของเพลงชาติได้ด้วย เห็นไหมครับ ว่าเขาลงดีเทลกันขนาดนี้เลย เอาล่ะ พอเราเห็นแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องการจะพัฒนาและวัดผล คำถามสำคัญข้อต่อไปก็คือ แล้วอย่างไรล่ะ คุณครูจะนำเอาตารางที่ดูซับซ้อนแบบนี้ไปใช้ในห้องเรียนจริง ๆ ได้ยังไง คุณลักษณะเหล่านี้ต้องได้รับการปลูกฝัง และพัฒนาผ่านการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย จนกระทั่งตกผลึกภายในตัวผู้เรียน ประโยคนี้สำคัญมากครับ เพราะมันบอกเราว่าเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่แค่การทำตามกฎนะ แต่คือการทำให้คุณค่าเหล่านี้ มันซึมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในตัวตนของนักเรียนจริง ๆ และเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้นได้ แน่นอนว่ากระบวนการเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญที่สุด ดังนั้นในเอกสารฉบับนี้ เขาจึงวางแนวทางที่ชัดเจนเป็นขั้นตอนสำหรับคุณครูไว้เลย เราไปดูกันครับว่า โครงสร้างของกระบวนการนี้เป็นยังไง นี่คือกระบวนการ 7 ขั้นตอนที่ครูต้องทำครับ เริ่มจาก 1. ศึกษาทำความเข้าใจกรอบทั้งหมดให้ถ่องแท้เลย 2. ศึกษาทฤษฎีการสอนที่เกี่ยวข้อง 3. เลือกวิธีการสอนที่เหมาะสม อาจจะเป็นการทำโปรเจกต์หรือกิจกรรมต่างๆ 4. ประเมินพื้นฐานของนักเรียนก่อน จะได้รู้ว่าต้องเน้นตรงไหน 5. สร้างเครื่องมือวัดผลที่สอดคล้องกัน 6. ลงมือสอนจริงและคอยประเมินความก้าวหน้าอยู่ตลอด และสุดท้าย 7 ก็คือ รายงานผลให้ผู้ปกครองและผู้บริหารทราบ คือมันเป็นสเต็ปที่ชัดเจนเป็นระบบมากๆเลยนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมาเนี่ยครับ เป้าหมายสูงสุดของมันก็คือการสร้างมาตรฐานกลางในการปลูกฝังคุณธรรมให้เกิดขึ้นเหมือนกันทั่วทั้งประเทศ ไม่ว่านักเรียนจะเรียนอยู่ที่ไหนของประเทศไทย ก็จะได้รับการพัฒนาตามกรอบเดียวกันนี้นี่เอง สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ได้คิดตามกันต่อนะครับว่า การพยายามวัดคุณธรรมด้วยตัวเลขและคะแนนแบบนี้เนี่ย มันคือจุดแข็งที่ทำให้การศึกษามีมาตรฐาน หรือจริง ๆ แล้วมันคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของระบบกันแน่